สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ วันนี้มาอยู่กันใน Maji Ranger เราจะมาอัปเดต patch หนึ่งจุดหนึ่งแปด ของ Minecraft ที่จะเข้ามาในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้กันค่ะ
สำหรับใครที่ดูไปเกือบจะจบจบคลิปเนี่ยเราจะมีอะไรน่ารักน่ารักมาให้ดูด้วยนะคะ ก็คือ spoil patch หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นั่นเองการอัปเดตสองครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะทำให้ใครบางคนเนี่ยตะโกนออกมาก็เลยนะคะว่ามันมีอะไรที่น่ารักน่ารักอยู่ด้วยนะคะ
ซึ่ง อย่างแรกที่จะมาให้ดูเนี่ยก็คือ Dripstone Cave Biome ค่ะ เป็นหนึ่งใน biome ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ค่ะ ก็คือจะเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สวยนะคะ แล้วก็สามารถเจอได้ในลึกลงไปในใต้ดินค่ะ
อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะว่าอย่างที่สองเนี่ยจะเป็น Lush Cave Biome นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นถ้ำที่มี Glowberry อยู่ใต้ดินนั่นเองค่ะ เป็นอะไรที่สวยมากๆเลย และ patch หนึ่งจุดหนึ่งแปด ที่มาด้วยเนี่ยจะมี ซี ดี ตัวใหม่มาด้วยค่ะ ซึ่งถ้ำที่เราสามารถพบเจอได้ในต่อไปนี้จะเป็น Noise Cave ค่ะ ก็คือถ้ำที่มีเสียงนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทย จะแบ่งออกมาเป็นสามประเภทใหญ่ๆ คือ ชีส สปาเกตตี้ แล้วก็ Noodle หรือว่าแปลว่าเส้นหมี่นั่นเองค่ะ แบบชีสเนี่ยจะเหมือนห้องใหญ่ๆเลยค่ะ ก็คือแบบว่าจะเป็นห้องใหญ่ๆที่มีขนาดแตกต่างกันในแต่ละที่ค่ะ ส่วนสปาเกตตี้เนี่ยจะเป็นยาวๆ แล้วก็ทางแคบๆ แล้วก็พาดไปนู่นพาดไปนี่ค่ะ ส่วน noodle หรือว่าเส้นบะหมี่เนี่ยก็คือจะคล้ายๆกับสปาเกตตี้ค่ะ แต่ว่ามันจะทางเล็กลงแล้วก็ดูยึกยือมากกว่าค่ะ แล้วก็ในอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่งแปด เนี่ยก็จะมีพวกอัปเกรด biome แยกย่อยของหน่วยที่เป็นภูเขาหิมะอีกค่ะ ซึ่งในนั้นก็คือ Groves ค่ะ Groves เนี่ยก็คือเป็นชนิดใหม่ของ Snowy Biome หรือว่า Biome หิมะค่ะ อยู่ในที่ที่สูงๆค่ะ อย่างเช่นแบบยอดภูเขาหรือว่าบนภูเขาอะไรอย่างนี้เลยค่ะ ซึ่ง biome ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าจะมีน้องจิ้งจอก น้องกระต่าย แล้วก็น้องหมาป่าเกิดขึ้นด้วยค่ะ แล้วเราก็จะเจอต้น spruce เพราะฉะนั้นไปที่หนาวๆเนี่ยอย่าลืมห่มผ้าห่มกันด้วยนะคะ เป็นห่วงค่ะ
อีกหนึ่ง biome ที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือ Meadow Biome นั่นเองค่ะ ก็คือเหมือนของ Groves เลย แต่ว่าของ Meadow เนี่ยจะอยู่ประมาณตีนเขาอะค่ะ ก็คืออยู่ล่างๆ หรือว่าเป็นที่ราบสูงนั่นเองค่ะ Meadow เนี่ยจะมีหญ้าสูงค่ะ แล้วก็ทุ่งดอกไม้ แล้วก็จะมีโอกาสที่น้องลา น้องกระต่าย แล้วก็น้องแกะเกิดขึ้นมาด้วยค่ะ
ซึ่งทาง patch หนึ่งจุดหนึ่งแปด เนี่ยเขาจะเน้นถ้ำแล้วก็หน้าผาแล้วก็ลงไปใต้ดินมากกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เนี่ยเราจะได้เห็นหิ่งห้อยกับน้องกบนั่นเองค่ะ น่ารักมากเลย ซึ่งน้องกบเนี่ยเขาจะขึ้นอยู่กับ biome นะคะว่าน้องเขาเกิดที่ไหน เพราะฉะนั้นสีก็จะแตกต่างกันด้วยค่ะ น้องจะกระโดดไปมาแล้วก็กินหิ่งห้อยยังมีความสุขค่ะ ซึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เนี่ยเขาก็จะ add Warden หรือว่าตัวที่ทุกคนเห็นต้นคลิปมาด้วยค่ะ ก็คือตัวที่ตาบอดแต่ว่าจะ detect movement ของตัวผู้เล่นนะคะ ก็คือแบบถ้าเกิดได้ยินเราเดินเนี่ยก็คือจะเดินมาตบเราตายเลยนะคะ ซึ่งทางแอดมินหรือว่าโมจังเนี่ยก็บอกได้เลยนะคะว่าอย่าไปสู้กับเขาเดินหนีออกมาดีกว่านะลูกอะไรอย่างเงี้ยอืม